เอลสุยิงไกลซูมไม่โดนอะไรเงี้ย หมดปัญหา อันนี้ไม่ต้องซูม skill หนึ่งยัด skill หนึ่งยัดนะครับ
โกลเด้นเติมเกมสามารถเติมเกมได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เข้าไปที่ golden เติมเกม .com เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้นเอาใจสาย gaming ปรับราคาลงลดยกแผงมีแพ็กเกจให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ รายการและคูปองเข้าไวภายใน ห้า นาที คุ้มทุกเกม คุ้มทุกโปรโมชั่น ใครอยากเติมเกมไหนทักมาเลยที่ ไลน์ แอด Golden เติมเกมหรือว่าทางแฟนเพจเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆนะครับ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมหยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ เพจขาย ไอ ดี เกม RoV ไอ ดี skin rare rank สูง รุ่นครบ เริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้เลย เลื่อนลงมายังไม่หมดเลย มี ไอ ดี เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ที่หน้าเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และรับซื้อ ไอ ดี RoV ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจเลย ทาง ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม
และนี่ไม่ใช่ meta อินเดีย นี่คือ meta คิแมกสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันจะได้ที่เคยวันนี้ เรามาคอนเทนต์แบบฮาๆนะครับผมเอาแบบขำๆเลยไม่ซีเรียสนะครับ นี่เป็นดาซี่ในเลน carry นะครับ เล่น offlane ไปแล้ว เล่นกลางก็แล้ว ป่าก็แล้วนะครับ ที่ผมยังไม่เคยลองก็คือเลน carry ผมบอกเลยนะ ถ้าหนึ่งหนึ่งอ่ะ ผมกดแวนตั้งแต่ต้นเกมอ่ะ ผมพูดตรงเลย นี่เป็นยังไง โอ้โห นี่ carry ต้นเกม เอลสุเรียกได้ว่าเอลสุยิงไกลซูมไม่โดนอะไรเงี้ย หมดปัญหา อันนี้ไม่ต้องซูม skill หนึ่งยัด skill หนึ่งยัดนะครับ เก็บ passive passive ก่อนนะครับ เราแบบยังไม่ต้องรีบฆ่านกนะ เอา passive ไว้แล้ว อืมจึ๊กหนึ่งทีแล้วครับ จึ๊กอีกหนึ่งที โอ้โห ดู นี่คือการต่อในเลนนะครับ อัพหนึ่งนำมาเลยเรดาวานนิ้วดัชนี อืมโอ้ยแทบไม้แล้วดักแต่ตรงนี้มันยากหน่อยว่ะ skill สองมันต้องข้างมันต้อง combo อ่ะมันต้องแบบ มันละตามสุดครับผม เออช่วงนี้เพื่อนๆมันไม่ได้เป็นที่เน็ตเพื่อนๆนะถ้าคลิปผมไม่ชัดอะไรเงี้ยเอลกาโต้ผมมันจะพังแล้วหรือว่าแบบที่อัดคลิปนะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อใหม่ อันนี้บอกไว้ก่อน โอเคกลับเลย ชิ้นต่อไปเราก็จะออกเป็น Boomstick ฮะ burst แบบตัวบางๆเลย นี่ครับ My Control Animation Aberration โอ้โหกด warp ไม่ทันนะ มันโดนตัน มันจะไปลาดดอกสุดท้าย ดอกสุดท้าย อ๋อจังหวะนี้เพื่อนได้หมดเลยครับไอฮัท ไอฮัทได้ assist ต้องได้ kill บ้างเราจะได้รวยนะครับ นี่ดูหูเจาะไปเรื่อย ดูเจาะไปเรื่อยครับอันนี้ก็เก็บแตกไปเรื่อยแล้วก็ใช้ skill หนึ่ง เขารีบ dash ออกไปฮะไม่รีบ dash รีบเดินเลยว่า นี่มีการหลบ แต่ว่ามันก็ยังโดน damage อยู่นะถ้า หลบไปในมิติหนึ่ง skill หนึ่งนะครับมันก็ยังโดน damage อยู่แค่ มันไม่มี target แบบโดน stun โดนล็อกอะไรเงี้ย ตีไปเก็บแตกไปครับเก็บแตกสีแดงแหมให้มันแบบเกือบเต็มอันนี้ก็ต้องกะเอาเองนะครับ ก็รอวอลไฮ นี่กดได้แต่ต้นเกมนี่แล้วหลบครับอ่ะเรียบร้อย ตอนนี้เขาโลก อุ้ยตายแล้วกูโดน โอ้โหทางเลือกเดียว ทางเลือกเดียวคือต้องสวน เหมือนเดิมครับ มาแล้วคราวนี้เราได้บูมติ๊กแล้วเพื่อนมาด้วยครับจังหวะนี้ดึงกลับมาแล้วอ้าว เอาฮาเฉย <laughs> ไม่เข้าพุ่มเออตัวไม่โผล่มันไปตีคีบเฉย เดี๋ยวใช้ skill หนึ่งวนๆไปอือวนไปครับ เอ๊ะต่อต่อไปก่อน โคตรแรงครับ ตอนนี้ยังมันยังแบบ ดูอาจจะยังไม่ค่อยแรงนะเพื่อนๆเดี๋ยวรอเราได้เดียเดมอ่ะเดี๋ยวเดียเดมมามงกุฎ เราจะไม่ออกฟอร์สการ์ดนะครับฟอร์สการ์ดมันได้เกราะความแรงน้อยกว่าเดียเดมนะครับ จึ๊ก นี่แค่ว่า D'Arcy ตีป้อมไม่ได้ดีดูก่อนดูก่อนแต่ว่าออกออกก่อนนะครับ <laughs> เป็น support ที่ อารมณ์แบบเราต้องยืนด้วยตัวเองด้วยนะหาที่ยืนยิงเลยมุมยิง แล้วอ้าว My Control กด ulti ไปเลยครับ โอ้ยต้อง flicker แม่ไอ้นี่มันน่ากลัวเดี๋ยวเราค่อยไปจัดการป้อมตรงนี้อีกทีนึงครับ warp ก่อน อ่านี้ในตอนที่เราสลับเอ้ยไม่ใช่เรากลับไปเติมเลือดนะครับอ่าวิลาก็ลงไปเคลียร์ล่างให้เราก็รีบมารับ wave กลางให้เพื่อนนะครับก็สลับสลับกันเดี๋ยวก็จะมันจะเหมือนเดิมวิลาก็จะมาขึ้นกลางผมก็จะลงไปล่างเหมือนเดิมนะครับ อย่าเข้ามานะเองเองเป็นคนพูดเองอย่าเข้ามาสวนด้วยนะสวนจริงเนี่ย เดี๋ยวต้องกลับอีกแล้วครับ แต่ว่าเรามี recovery เล็กน้อยนะหลังป้อมแต่ว่า ถ้าโดนได้จริงอะเลือดประมาณนี้ไม่รอดนะครับ อ่าเทนขึ้นกลางไปละ อย่างนี้เราน่าจะโดนวาลไฮตัวเดียวครับตรงนี้ stack ยังไม่เต็มเลยชุดเดียวน่าจะเอายังเอาไม่ลงว่ะ โอ้สองไม่โดนซะด้วย เก็บแตกหนึ่งรอบนะครับ แล้วก็ผมจะเอา เอช พี เด้งขึ้นมาด้วยเอ้ย skill หนึ่งของเรามันเด้งได้เนี่ย อ่ะเดี๋ยวกด เดี๋ยวกดเดี๋ยวเราไปตี creep ด้วยเอ้นี่เลือดเด้งเล็กน้อยเล็กน้อยถือว่าโอเคอยู่ ไม่น่าจะโดนไหม ไม่โดนครับ ยิงไปหนึ่งทีโอ้โหเกือบครึ่งหลอดตอนนี้ My Control Adaptation วับ ก็คือหลบอีกหนึ่งมิตี้เรียกได้ว่า อะ วาวไฮตัวต้นเกมโดนผมกดแต่ว่าตอนนี้ <laughs> ชิวๆครับอ้อยผมฝากด้วย แต่ก็ยังไม่ทันอยู่ดีครับได้ออกไปได้ แล้วก็ขึ้นอโพคาลิปแบบนี้นะครับรองเท้าตอนนี้นะ recheck item นะครับรองเท้าเจาะเวทบุมติ๊กเดียเดมโมกุฎนะครับแล้วก็ อ่าอโพคาลิปอ่า จะเอามายิงแรงแล้วยิงป้อมยิงคนนะครับแต่ดูยิงคนจังหวะนี้ นี่เรียกว่าเอาคืนเล็กน้อย เรายังมี ulti เรายังไม่ใช้ครับแต่ว่าคิกซี่เป็นตัวที่น่ารำคาญทุกเพจเลย จังหวะนี้เราก็ ไปทำนู่นทำนี่นะครับ ทำนี่ทำนั่น เพื่อนเรียกรวมตัวครับเราไปช่วยเพื่อนแป๊บนึงนะเพื่อนผมขอ <laughs> ขอตอนเล็กน้อยโอเคโอเคโอเคโอ้โหกูไม่ได้มาเลย โทษทีเพื่อนเรา อยากได้เลือดฝั่งตรงข้าม โอเคครับตอนนี้ชิ้นส่วนแรกที่ได้มาก็มันจะติดอโพคาลิปแล้วแต่ว่ายังไม่แรงยังไม่แรงเท่า อ่าอโพคาลิปเต็มนะครับ แต่ตอนนี้มันมีแบบเห็นไหมเห็นฟ้าฟ้าบนมือไหมเออมันก็จะยิงแบบอารมณ์คล้ายๆออมนิอาร์มแล้ว ขึ้น Trick Blade มานะครับ ชิ้นส่วนแรกชิ้นส่วนผสม อุ้ยจังหวะนี้วอลไฮมันโอ้โห reflex วัยรุ่นมา โคตรไว โอ้เสียดายจัด เชียร์เวฟไปตอนนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเออเราต้องรอ ulti อีกรอบหนึ่งครับ กดกดดันไปเรื่อยๆใช้ skill โซนไปก่อนโซนไปก่อน แล้วก็ นี่ป้อมก็ได้ นี่ไม่มี carry ไม่ใช่ปัญหาดาซี่ยิงป้อมโคตรแรงเหมือนกันแต่ว่าอาจจะยิงช้าหน่อย <laughs> ยิงช้าหน่อยเลยครับ โอเคตัดมาที่ตรงนี้นะครับไวเคลียร์เลนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอเล่นนะครับรู้สึกว่าเพื่อนจะโซน Dark Slayer ให้อยู่ครับ รีบไปเลยโอ้โหเราไปช้าละเพื่อนโซนให้ตั้งนาน ปึ๊บวับแล้วได้ Dark Slayer ด้วยเรียบร้อยครับผม ปล่อยบนเลย วิผมน่าจะปล่อยล่างว่ะโอ้เชี่ยไม่เห็นแวน เออแต่ก็น่าจะปล่อยไม่ทันอยู่ดีเพราะว่า กว่าเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์หมอกที่มันทะลุไปอ่ะเออตอนที่ปล่อย Dark Slayer เคลียร์เลนเนี่ยมันน่าจะไม่ทันอยู่แล้ววอลไฮมันตีป้อมไวนะครับ เพื่อนผมเอาป้อมให้เลย โอ้แล้วยิงเข้าไปแล้วพันสองตรงนี้ไม่รอดครับสำหรับเลือดของป้อม แล้ว อ่าผมจะล็อกใครดีวะ นี่ นึกว่าจะเดินแบบเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมทางตรงทางที่ดีคือทางตรงโอ้โหไม่ทางไม่ดีมันไปทางอ้อม <laughs> ไอ้นี่มันไปทางอ้อม ตอนนี้ก็เสียเชิงกันเล็กน้อยนะครับ พยายามเก็บ passive เรื่อยๆ มันไม่ได้บอกมันไม่ได้มีบอกนะว่า passive ไอ้ตรงที่เราไม่ได้ตีกี่วิ มันจะลดนะครับปุ๊บจึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดเราก็ต้องแบบเดาเอาเองนะ แล้วฝั่งข้ามกดล้างเมื่อไหร่ก็แยกย้ายนะครับแยกย้ายพูดได้เลยว่าแยก ไม่เอ้ยกดตีตั้งนาน มาแล้วสำหรับไอเทมตัวนี้ อ่า Staff of No ชิ้นสุดท้าย อมยิ้มดีป่ะเพื่อนๆเดี๋ยวค่อยมาตัดสินใจกันครับ มันมีแท้งเยอะได้ไงก็น่าอยากออกอาโกนี่อยู่นะ เอามาเผาเอามาเผาอีกทีหนึ่ง แล้วโหเขาเลือกจังหวะโดดใส่ครับตอนนี้ passive เราพร้อมที่จะเล่นแล้วจังหวะนี้ล็อกไปหนึ่งจังหวะไอ้ฮัทเข้าสุดแน่นอนจังหวะนี้ โอ้มันล้างเพิ่มเลือดให้ด้วยอ่ะเนี่ยแยกย้ายคือ ulti ที่มันหายไปนานแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยกดล้างปุ๊บแม่งแยกย้ายเลิกทำ <laughs> เข้าสู่โหมดสิบห้านาทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่มีใครไปเช็คผมผมก็ผมก็อยากเช็คนะเว้ย มันตีกันอยู่อะ พวกนี้ มีหนึ่งตัวครับ เอาจอไปก่อน ต้อง warp อ่ะ หลบ ulti โอ้โห ต้องหลบ ulti มาหรอก ก็เข้ามาเด้งมามันอยู่ตรงนี้หมดแล้วครับเขาโซนตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ว่าจังหวะนี้อาเลนมาเก็บให้ได้นะครับเหลือวอลไฮที่รอดไปหนึ่งคนแล้วจังหวะนี้ flicker ใส่เซฟิล่า ulti ตามแต่ว่ายังไม่ถึงใช้ skill สองใช้เพิ่มความเร็วแต่ตรงนี้แวนซอยให้ครับจังหวะสวน แล้วก็สามารถเก็บ stack จากตรงนี้ก็ได้ถ้าแบบเหมือนจะตีนะแต่ว่าเราเราแค่เก็บ stack จากพวก creep อย่างนี้นะครับ ล็อกได้ป่ะเพื่อน warp เด้งแล้ว flicker หลบ เชื่อโอ้โห เอ็งเก็บ skill เอ้ย เก็บ flicker ไว้ก็ได้ โอ้ไม่ใช้สุดเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็ตัดสินใจขึ้นมาเป็นตอนแรกนะ ขึ้นมาเป็นอาร์โกนี่แล้ว แล้วผมก็ขายเลย เอาแบบช่างมันละ เล่นแบบสายสุดเลยดีกว่า เป็นสมุดเขียวนะครับ ก็ปรับเปลี่ยน item กันไปเรื่อยๆนะครับผม แล้วเพื่ออยากได้ในเรื่องของการหลบก็โอบ เอาโอบมา กอดโอบนะครับ เราจะเข้า carry สุดอยู่แล้วนะ เอาละครับ ตอนนี้ก็ใช้ skill zone ไปครับ แต่ว่าเขาก็เข้าถึงได้อยู่ดีนะ กระโดดเข้าถึงหมดเลยนะครับ จริงๆระยะมันก็ไม่ได้ไกลขนาดนั้น แต่ว่าจังหวะนี้เพื่อนตอดเทนไปเกือบตายครับ แล้วอ้อยโดดมาเรียบร้อยครับผม ปิด damage ไปได้สำหรับ carry ตัวนี้ <laughs> carry D'Arcy ปาระเบิดตรงนี้ยังโดนมาหลอกครับ แต่ว่ายังไม่เจ็บเลย ตัวมันค่อนข้างที่จะถึกครับ ตีป้อมก่อนละกัน เออ carry ที่ดีต้องแบบตีป้อม ตีป้อมแล้วหมาม่วงตันป้อมไหมครับ มีเวลาที่เหลือๆเลย แล้วล็อกโดนครับบอลไฮจังหวะนี้ flicker ลงออกมาแล้วใช้ skill หนึ่งซัดเข้าไป แต่ว่าเพื่อนเก็บไปได้ครับ ผมต้องเสีย flicker กับคิกซี่เอ้ย ได้หรือเปล่าจังหวะนี้โอ้ยยังโดนมาหลอกปาดไปให้ครับ ไม่จะตายเลยเนี่ยมาหลอก อ้าว แล้วคราวนี้ผมไม่ดูเพื่อนจบบ้านครับเพื่อนมาดูพร้อมกันครับห้าสี่สามสองหนึ่งแล้วจบบ้านครับผมสำหรับคลิปตัวนี้ <laughs> คีปไม่สนใจมาหรอกคีปสนใจบ้านอันนี้ดีครับเยี่ยม very good คลิปที่ฉลาดขนาดนี้เป็นของคุณนะ มาครับผมแล้วอ่าคอนเทนต์นี้ก็เป็นคอนเทนต์ขำๆแล้วกันเนาะผมยังไม่เคยเอาดาร์ซี่มาเล่น carry เลยนะครับอันนี้ก็นั่นแหละอย่าไปทำตามนะครับผมถ้าเพื่อนๆเอาไปลง rank ผมคิดว่าอาจจะโยนตั้งแต่ต้นเกมก็ได้ถ้าถ้าเพื่อนไม่ไม่แบบว่า ไม่เข้าใจเรานะครับผมแต่จริงๆผมผมโดนผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามึงหยิบดาซี่มาทำไมวะ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม